สวัสดีครับนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านที่กำลัง รับชมการประชาสัมพันธ์ห้องเรียนพิเศษนะครับของโรงเรียนระยองวิทยาคมในปีนี้ ซึ่งผมเป็นตัวแทนของโครงการห้องเรียนพิเศษ English Program โรงเรียนระยองวิทยาคมจะได้มีโอกาสนำเสนอให้กับ นักเรียน และผู้ปกครองที่สนใจนำบุตรหลานเข้ามาศึกษาในโรงเรียนระยองวิทยาคมในปีการศึกษา 2565 ที่จะถึงนี้นะครับโครงการห้องเรียนพิเศษ English Program นั้นเรามีความเป็นมาอย่างยาวนานถึงกว่า 15 ปี เป็นโปรแกรมที่เปิดมาตั้งแต่เริ่มต้นในยุคของ MEP ปัจจุบันนี้เราสอนเป็น EP ทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และก็มัธยมศึกษาตอนปลาย ก็คือตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 นะครับ ลักษณะการเรียนหรือว่าวัตถุประสงค์ของโครงการก็คือเป็นโครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ โดยการดำเนินการการเรียนการสอนนั้นส่วนมากเป็นครูชาวต่างชาติ หรือเป็นคุณครูเจ้าของภาษา เราจะเรียนวิชาภาษาไทยกันเฉพาะวิชาภาษาไทย วิชาการงาน ในห้องเรียนนะครับเรายังมีคุณครูชาวไทยที่เป็นคุณครูผู้ช่วย หรือว่าเป็น co-teacher หรือว่าคุณครูผู้ร่วมสอนไปพร้อมกับคุณครูต่างชาติด้วยนะครับ ซึ่งในกิจกรรมครั้งนี้ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวคุณครูนะครับคุณครูมงคลวัฒน์ดีโนเบรกาเป็นหัวหน้าห้องเรียนพิเศษ English Program เนี่ยจะได้ให้ข้อมูลกับนักเรียนและผู้ปกครองที่สนใจ หรือใครที่มีความประสงค์มุ่งหวังจะพัฒนาความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการควบคู่ไปกับภาษาอังกฤษและภาษาต่างประเทศอื่นๆนั้น เราจะทำอย่างไรบ้าง ในการจัดการเรียนการสอนของเราในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับมีทั้งหมด 3 ระดับก็คือม.1 ม.2 และม.3 ในระดับละ 3 ห้องเรียน ดังนั้นจำนวนนักเรียนต่อห้องมีจำนวนไม่เกิน 30 คน ดังนั้นในการเข้าเรียนศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในปีการศึกษา 2565 ที่จะถึงนี้ เรารับนักเรียนใหม่จำนวนไม่เกิน 90 คนนะครับไม่เกิน 90 คน และมัธยมศึกษาตอนปลายก็คือม.4 ในม.4 เนี่ยเราจะมี 2 ห้องเรียนเป็นห้องเรียนที่เน้นทางด้านสายวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์และอีกหนึ่งห้องเรียนเป็นห้องเรียนเน้นทางด้านภาษา และในห้องเรียนภาษาของเราเองในม.ปลายเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ภาษาด้วยกัน ก็จะมีภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น และก็ภาษาฝรั่งเศส ที่จะเรียนควบคู่ไปกับวิชาภาษาอังกฤษในสาขาวิชาอื่นๆ โครงสร้างของหลักสูตรนะครับในโครงสร้างของหลักสูตรนั้นเนี่ยเราจึงพูดได้ว่าเป็นหลักสูตรที่เราอิงตามกระทรวงศึกษาธิการ เราก็คือใช้หลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ แต่ว่าดำเนินการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษเกินกว่า 80% ของในรายวิชาทั้งหมด แน่นอนว่ามีบางวิชาที่ยังคงต้องเรียนเป็นภาษาไทยก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเอง แล้วก็มีวิชาการงานด้วยนะครับ เรามุ่งเน้นอย่างไร เรามุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะฟังพูดอ่านเขียนและสื่อสารภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศที่ 2 อื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารใช้ในชีวิตประจำวัน และก็สามารถพัฒนาตนเองได้ในสาขาวิชาที่เรากำหนดไว้ในหลักสูตรนะครับ แน่นอนว่าในการศึกษาในโครงการห้องเรียนพิเศษ English Program นั้น เรามุ่งเน้นว่าจะต้องพัฒนานักเรียนทั้งด้านวิชาการตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด และก็ภาษาอังกฤษด้วย เราจะทราบได้อย่างไรว่านักเรียนมีความสามารถในการสื่อสาร หรือมีการพัฒนาภาษาอังกฤษอย่างไร เราก็จะใช้การวัดความรู้โดยการสอบ CEFR นะครับ CEFR ก็จะมีตั้งแต่ระดับ A1 จนถึง C2 ก็มี A1 A2 B1 B2 C1 แล้วก็ C2 ในระดับที่แตกต่างกัน ขออนุญาตแนะนำว่า CEFR ก็คือ Common European Framework of Reference for Languages นะครับที่เราใช้เพื่อวัดความรู้แล้วก็ดูพัฒนาการของนักเรียนในแต่ละระดับชั้นของเราที่ในระหว่างที่เรียนอยู่ หรือไม่ก็ในหลังจากที่จบการศึกษาของเราไปแล้วนะครับ นอกจากนี้ผลการทดสอบระดับชาติหรือว่า O-NET ของนักเรียนห้องเรียนพิเศษเมื่อเทียบกับนักเรียนในหลาย ๆ โรงเรียนแล้วเนี่ยจะเป็นที่ประจักษ์ว่าของเราเองนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนที่เป็น English Program ก็ยังมีผลการเรียนผลการสอบระดับชาติหรือว่า O-NET อยู่ในระดับที่สูง เมื่อเปรียบเทียบกับในระดับชาติ เราก็อยู่ในเกินสูงตามมาตรฐานที่ได้กำหนดไว้นะครับ นอกจากนั้นยังมีนักเรียนของเรานะครับที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ และก็ทักษะวิชาการต่างๆ โดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อ ซึ่งกิจกรรมนี้เรียกว่ากิจกรรมหนึ่งในกิจกรรมเสริมหลักสูตรหรือว่าการแข่งขันวิชาการ นักเรียนของเราก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันมาทุกๆ ปี แต่ว่าในปีที่ผ่านมานั้นอาจจะมีบางกิจกรรมที่ไม่สามารถทำได้เนื่องจากข้อจำกัดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าอยู่ในเหตุการณ์ปกตินั้น นักเรียนของเราจะเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการ โดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อเนี่ยเราจะอยู่ในกลุ่มของโรงเรียน EP และ MEP โซน C ภาคกลางและภาคตะวันออก และนักเรียนของเราก็ได้รับรางวัล 12 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน แล้วก็มีอีก 2 เหรียญทองแดงจากการแข่งขันหลาย ๆ กิจกรรมอย่างเช่น กิจกรรม Science Project Work นะครับ กิจกรรม Skit Competition แล้วก็มี Speech Contest นะครับ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของ Singing แล้วก็ยังมี Spelling Bee มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับที่มีทั้งหมด 8 รายการด้วยกัน แต่ว่าในจำนวนผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดนั้น ก็มีนักเรียนของเราที่คว้ารางวัลประสบความสำเร็จมาได้จากการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ในการที่จะพัฒนานักเรียนเพื่อให้เขาเกิดความรู้ความสามารถและก็มีศักยภาพในการพัฒนาทักษะทางด้านการเรียนแน่นอนว่าห้องเรียนต่างๆ สื่อการเรียนอุปกรณ์ก็จะต้องมีความพร้อม เพราะว่าในโปรแกรมของเราเองเนี่ยเรามีคุณครูต่างชาติแล้ว เรามีคุณครูไทยที่คอยช่วยเหลือด้วย และเรายังมีห้องคอมพิวเตอร์ที่เป็นคอมพิวเตอร์แลบของเราเอง โดยที่ว่าสามารถแยกออกมาเป็นสำหรับนักเรียน English Program นอกจากนั้นยังมีห้องเรียนห้องสืบค้น ห้องค้นคว้า ห้องทดลอง ห้องแลบวิทยาศาสตร์นะครับแลบคณิตศาสตร์ รวมทั้งห้อง Resource Center แล้วก็ยังมีห้องมัลติมีเดียต่างๆ ด้วย ที่จะจัดไว้เพื่อรองรับ แล้วก็อำนวยความสะดวกส่งเสริมทางด้านการเรียน ให้กับนักเรียนจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะกับการเรียนให้มากที่สุดนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลายๆคนที่เข้ามาเรียนเข้ามาศึกษาแล้วจะประสบความสำเร็จกับการเรียนของเรานะครับ นอกจากนั้นกิจกรรมเสริมหลักสูตรยังเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินกิจกรรม หรือว่าดำเนินการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษ English Program ของเราด้วย กิจกรรมเสริมหลักสูตรก็ได้แก่ค่ายปรับพื้นฐาน นักเรียนที่เข้ามาหรือว่าได้รับการคัดเลือกผ่านการคัดเลือกเข้ามาเป็นนักเรียนโรงเรียน Rayongwittayakom ในครั้งแรกนั้น เราจะต้องมีกิจกรรมเพื่อสร้างความคุ้นเคย สร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างครูและเพื่อนร่วมชั้นนะครับ กิจกรรมนั้นได้แก่กิจกรรมค่ายปรับพื้นฐานนะครับ เราก็จะจัดขึ้นก่อนที่เราจะเปิดเทอมหรือว่าเปิดเรียนกันจริง ๆ นอกจากนั้นกิจกรรมเสริมหลักสูตรก็ยังมีกิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาการด้วย หรือค่ายพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษระดับม.ต้น ก็จะจัดให้สำหรับนักเรียนในทุกๆปีนะครับ ในสถานการณ์ที่ปกติแน่นอนว่าเราพานักเรียนไปจัดกิจกรรมนอกสถานที่ได้ทั้งในรูปแบบของค่ายนะครับ ในต่างจังหวัดก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมเรื่องของเวลาและกิจกรรมในแต่ละปีที่จะพัฒนานักเรียนไปควบคู่กันศึกษาในสาขาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยเราก็จะมีวิทยากรจากทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนที่จะมาให้ความรู้และก็ร่วมนำนักเรียนทำกิจกรรม ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายก็จะมีค่ายพัฒนาภาษาอังกฤษเช่นกัน แน่นอนว่าในกลุ่มมัธยมศึกษาตอนปลาย ไม่ได้มีแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นก็จะมีภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่นด้วย นอกจากนั้นยังมีค่ายพัฒนาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนที่สนใจไปศึกษาภาษาอังกฤษและประสบการณ์ชีวิตในต่างประเทศ ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษเท่านั้น นักเรียนบางส่วนยังสนใจที่จะไปศึกษายังประเทศจีน หรือว่าญี่ปุ่น หรือว่าเกาหลีในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนนะครับอันนั้นก็นักเรียนสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้ตามความเหมาะสมหรือว่าตามความสนใจของตัวเองด้วย กิจกรรมภายในโรงเรียน กิจกรรมภายในโรงเรียนที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมและภาษาอังกฤษก็จะมีให้เห็นอยู่ผ่านทางออกมาสื่อต่างๆ ซึ่งนี่เป็นลักษณะพิเศษของนักเรียนของเราที่จะร่วมสร้างสรรค์ แล้วก็เรียนรู้กับวัฒนธรรมและภาษาของภาษาอังกฤษควบคู่กันไป อย่างเช่น งานวันฮาโลวีน แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนรอคอยในแต่ละปีก็คือคริสต์มาสแน่นอนว่าในกลุ่มของ EP เองก็จะจัดงานวันคริสต์มาสให้นักเรียนได้ร่วมเฉลิมฉลองเรียนรู้ แล้วก็แบ่งปันช่วงเวลาที่มีความสุขในช่วงเวลาวันคริสต์มาสนะครับร่วมกับการเรียนรู้ แล้วก็มีการเผยแพร่มีการแสดงดนตรี แล้วก็เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถต่างๆ กันด้วยนะครับ เมื่อจบการศึกษาแน่นอนว่าเส้นทางระหว่างการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ใช้ระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 3 ปีในแต่ละช่วงชั้น ในความพยายามนั้นก็จะต้องมีสิ่งที่จะต้อง reward ให้กับนักเรียนด้วยว่าการที่เราสำเร็จการศึกษาด้วยความมุ่งมั่นเพียรพยายามไปจนถึงจุดสุดท้ายของการสำเร็จการศึกษา ก็มีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะต้องจัดให้นักเรียนก็คือกิจกรรม Prom Night นะครับหรือว่า เป็นกิจกรรมวันอำลา แสดงความยินดีในการสำเร็จการศึกษาให้กับนักเรียนมระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หรือว่าน้องๆม.3 รวมทั้งแสดงความยินดีให้กับพี่ๆในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่สำเร็จการศึกษาม.6 เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วหลายคนถามว่านักเรียนที่เรียน English Program เนี่ยวิชาการอื่นๆ จะด้อยกว่านักเรียนในโปรแกรมอื่นๆไหมเกรงว่าวิชาการอื่นจะด้อยไปด้วย จะเรียนให้ทราบว่าในการพัฒนาภาษาอังกฤษควบคู่ไปกับสาขาวิชาต่างๆ นั้น นักเรียนเราทำได้ แล้วก็ทำได้ในระดับที่ดีถึงดีมาก จะเห็นได้ว่ามีนักเรียนไปศึกษาทั้งในมหาวิทยาลัยที่อยู่ทั้งในต่างประเทศ และก็ภายในประเทศทั้งมหาวิทยาลัยที่เป็นของรัฐและเอกชน จะเห็นได้ว่านักเรียนของเราสามารถที่จะเข้าศึกษาต่อในคณะต่างๆ อย่างเช่น คณะการจัดการนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็คอมพิวเตอร์และอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ส่วนนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับม.3 สามารถที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับม.4 นะครับ มัธยมศึกษาปีที่ 4 ได้เช่นกันที่โรงเรียนระยองวิทยาคม และบางส่วนก็ยังสามารถที่จะผ่านการคัดเลือก ผ่านการทดสอบเข้าไปศึกษาต่อในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนที่ทุกคนอยากจะเข้าไปในระดับที่สูงขึ้น หรือว่าอื่นๆ หรือหลายคนสมัครใจที่จะเรียนอยู่ภายในโรงเรียนระยองวิทยาคมที่เดิมก็สามารถที่จะทำได้นะครับ หรือมีบางส่วนที่ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ หลังจากที่จบมัธยมศึกษาตอนต้นแล้วก็มีนั่นก็คือเป็นนักเรียนที่เป็นผลผลิตจาก English Program ของเรานะครับ ซึ่งเราจะได้ประมวลไว้ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็รวมทั้ง Facebook ของเราที่รวบรวมกิจกรรม แล้วก็นำสื่อสารไปให้กับทุกคนได้ทราบ คราวนี้พอมาถึงขั้นตอนการเตรียมตัวว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร เพื่อที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และก็มัธยมศึกษาตอนปลายของห้องเรียนพิเศษ English Program ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 เราสามารถรับนักเรียนได้จำนวน 2 ห้องด้วยกัน ห้องเรียนละไม่เกิน 21 ที่นั่งณปัจจุบันนี้ด้วยวิธีการสอบ เนื่องจากว่าเอ๊ะภายในห้องเรียนนั้นมี 30 คน แต่ว่าทำไมรับได้แค่ 21 แน่นอนว่าอาจจะมีการสอบด้วยวิธีรับเข้าตามระเบียบวิธีอื่นๆของโรงเรียนไปแล้วนะครับ เราจึงสามารถที่จะรับได้อีกในจำนวนให้ครบ 30 ที่นั่งในห้องเรียนนะครับ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือว่านักเรียนที่สนใจที่จะเข้าศึกษาต่อม.4 นั้น ต้องสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการหรือเทียบเท่า หรือกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 หรือเทียบเท่า มีผลการเรียนเฉลี่ยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 1 รวม 5 ภาคเรียนนะครับไม่ต่ำกว่า 3.0 มีความประพฤติเรียบร้อยมีระเบียบวินัยและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี สุขภาพอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับแล้วก็ผู้ปกครองมีความพร้อมในการที่จะสนับสนุนนักเรียนให้ศึกษาและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ ในห้องเรียนที่จะเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ในห้องเรียนที่เน้นวิทยาศาสตร์ ก็คือห้องวิทย์คณิต นักเรียนจะต้องเตรียมตัวในเรื่องวิชาที่จะต้องสอบอะไรบ้าง ดังนี้นะครับ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ ส่วนนักเรียนที่สนใจที่จะเข้าศึกษาต่อในแผนการเรียน English Program ที่เป็นห้องเรียนศิลปภาษา ต้องเตรียมตัววิชาภาษาไทย วิชาสังคม ศึกษา วิชาภาษาอังกฤษ จะเห็นว่าวิชาการต่างๆนั้น เราจะมีสัดส่วนที่ต่างกัน โดยเฉพาะเมื่อมุ่งเน้นไปดูที่วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ว่าจำนวนข้อในการสอบจะมีกี่ข้อ แต่ว่าสัดส่วนในการที่เราจะนำมาคิดคำนวณเพื่อคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษานั้นเนี่ยภาษาอังกฤษเราจะใช้ 60% วิชาวิทยาศาสตร์เราใช้ 40%ส่วนคณิตศาสตร์เราก็ใช้ 40%ด้วยเช่นกัน แต่ว่าจะเห็นว่าวิชาภาษาอังกฤษนั้นค่อนข้างที่จะสูงกว่าในวิชาอื่นๆ เพื่อใช้ในการคัดเลือกนักเรียนเข้าเรียน แน่นอนว่าในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในปีการศึกษาที่จะถึงนี้จะมีการรับสมัครนะครับประกาศรับสมัครวันที่ 19 ถึง 23 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับและก็จะมีการทำการสอบในวันที่ 7 มีนาคม 2565 สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทาง rayongwit.ac.th ep.rayongwit.ac.th หรือ English Program _ ระยองวิทยาคมนะครับที่เป็น Facebook ก็หวังว่าทุกคนจะเตรียมตัวเป็นอย่างดีเพื่อทำการทดสอบแข่งขัน แล้วก็มีความสุขกับการเรียนใน English Program ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ สวัสดีครับ